สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินเถาหยวน terminal สอง ของไต้หวันนะทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว ตาแดน Family Mart ที่ไต้หวัน ไปดูซิว่ามีอะไรกินบ้าง ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ เที่ยงคืนแล้ว เรารอต่อเครื่องอยู่ ไปไปดูพร้อมกัน อันนี้ผมชอบมากเลย ไส้กรอก มาถึงไต้หวันไม่กินไม่ได้นะ อันนี้อย่างหนึ่งก็คือไข่ต้มใบชา อร่อยอยู่นะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น ขนมปัง ขนมกุ๊บกิ๊บ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ราคาก็ไม่ได้ต่างจากที่ไทยสักเท่าไหร่นะ อันนี้คือราคานะ เดี๋ยวลองดูโซนมาม่าดู ถ้าเป็นถ้วยก็ประมาณห้าสิบเก้าบาท ห้าสิบเก้า เอ็น ที ราคาใกล้เคียงกับของที่ไทยเลย ดูมาม่าคัพเล็กสิ สี่สิบเก้าบาท ห้าสิบเก้าบาท ตัวนี้ก็จะเป็นของ โฟเซ่น อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย ชาร้อน ชาร้อน นี่อุ่นๆเลย ราคาก็ไม่แพง ใครแบตเตอรี่หมด มีให้น่าจะเป็นเช่านะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นของแช่เย็น พวกน้ำต่างๆ มาไต้หวันก็ต้องเป็นพวกนมใช่ไหม นี่ ชาไต้หวัน ชานมไต้หวัน เราจะกินอะไรบ้าง
เอาไส้กรอก
เอาไส้กรอกด้วย
就选。
ข้างบนอันหนึ่ง
เราอย่างละอัน ราคาเท่าไหร่
สี่ห้าเหรียญ เราจะไปใช้บัตรไม่รู้ใช้ได้ไหม
น่าจะประมาณ สี่สิบห้า เอ็น ที นะ
ประมาณนั้น
เราไม่มีเงินไต้หวันมานะ เราจะใช้เป็นบัตรเดบิตถูกปะ
บัตรด้วยการ์ด
บัตร travel card ของเราเป็นของอะไรอ่ะ
ของ เอส ซี บี Planet
ดูซิว่าใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ไม่ได้นี่คืนเขาเลยนะเนี่ย ไม่มีตังค์
อย่าเป็น
เอาน้ำอะไรไหม เราไปดูน้ำด้วยจะได้ซื้อทีเดียว
ไม่อยากกินมันดิ
เหรอ
กินอ่ะ ไปกินด้วยมั้ย
อืม มีแต่น้ำชาเนอะ นี่ก็น้ำชา
ลาเต้
ไม่มีนมเลยนะ
กินน้ำเปรี้ยว
โอ้ยนมเปรี้ยวไปกิน อันนี้โอวัลติน เอาโอวัลตินสักอันหนึ่งอะ ไปไปจ่ายตังค์กัน จ่ายได้ด้วย เก้าสิบแปด เอ็น ที
แต่ดูดิว่ามันจะหักไปที่ไหน เขาไม่ใส่ถุงให้ด้วย กรอบเลย
หาหลอดซิมีหลอดไหม หลอด ทุบ ทุบ เจ็ด โอเค ได้หลอดมาแล้ว มีของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฉลองปีใหม่กันที่นี่ ที่สนามบินเถาหยวน เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินก่อน ตรงนี้เป็นโซน food court ใกล้ Family Mart อยู่ที่ชั้นห้านะ ใครมารอต่อเครื่องมาที่นี้ได้ มีสองฝั่งชั้นห้า ที่นั่งเยอะมากเลย ฝั่งหนึ่งเป็น Family Mart อีกฝั่งหนึ่งเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ที่แล้ว
ของฝาก
เดี๋ยวขอกินก่อนนะ
นี่ฉันหักเงินไปแล้ว
หักเงินไปเท่าไหร่อ่ะไหนดูทีสิ
นี่
เมื่อกี้กี่ เอ็น ที ตามในบัตร
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด เอ็น ที
อ่ะแต่ว่าเหลือเพราะเราไม่ได้แลกเป็นเงินไต้หวันไว้ไง มันก็หักไปแต่เราต้องเข้าไปดูข้างในว่ามัน ตัดไปกี่บาท
อืม ไม่เป็นไรราคา rate ก็ใกล้เคียงกัน
แต่มันแต่มันใช้ได้
ถ้าใครไม่มีเงินก็ใช้ Travel Card ได้นะ มีเงินในบัตรมันก็จะหักเป็น rate นั้น
อืม
ใครมาต่อเครื่องที่สนามบินเถาหยวนเนี่ย เราไม่ต้องแลกเงินมาแล้วนะครับ แค่มีบัตร Travel Card เอง ผมใช้ เอส ซี บี Planet นะครับ แค่แตะก็จ่ายได้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Family Mart หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ทุกๆคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือที่ฉลองปีใหม่ของเราในคืนนี้ คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา ข้ามไปเลยนะครับ ถึงวันที่ หนึ่ง มกราเราจะฉลองปีใหม่ที่นี่ และก็นอนที่นี่ครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะ ใครใช่ก็ช่วยกดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคลิปถัดไปเนี่ย เราน่าจะไปถึงญี่ปุ่นกันแล้วนะทุกคน เย้ๆ